สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศนะครับ ทุ่งนานะครับ ดำนาทำนานะครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับพิณนะครับ เสร็จใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิณโปร่งไฟฟ้า3แท็กนะครับผมสวยมากนะครับเสร็จใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ทรงหยดน้ำกลมนะครับผม นะครับลูกค้าจะได้หยดน้ำกลมนะครับนี่นะครับ พญานาคสวยๆนะครับ โปร่งไฟฟ้า3แพ็ค นี่เลยนะครับ นะครับ สวยมากนะครับ โปร่งไฟฟ้า3คอนแทคนะครับหยดน้ำกลมนะครับ